สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำไก่ทอดซอสมะขาม เมนูทำง่ายอร่อยสุดๆ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็มาเตรียมปีกไก่ค่ะ วันนี้ใช้เป็นปีกบนนะคะ ประมาณห้าร้อยกรัมค่ะ จากนั้นมาเตรียมหมักไก่ค่ะ ผงปรุงรสไก่หนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ จากนั้นคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วพักไว้หนึ่งชั่วโมงค่ะ ไก่ที่เราพักไว้ครบเวลาแล้วค่ะ จากนั้นเตรียมผสมแป้งค่ะ แป้งทอดกรอบสี่ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเจ้าหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำเย็นจัดหกช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นคนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีเลยค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วได้แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นตั้งน้ำมันให้ร้อนจัดเลยค่ะ แล้วหรี่ไฟให้เหลือไฟกลางค่ะ จากนั้นนำไก่ที่เราหมักไว้ไปชุบกับแป้งแล้วนำลงมาทอดค่ะ ทอดจนไก่เริ่มสุกเหลืองกรอบดีเลยค่ะ ไก่ที่ทอดไว้สุกดีแล้วค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ตักขึ้นพักไว้สะเด็ดน้ำมันค่ะ จากนั้นนำหอมแดงซอยลงไปทอดค่ะ ส่วนหอมแดงนะคะ ก่อนที่จะนำไปทอด คลุกแป้งทอดกรอบสักหน่อยนะคะ จะได้กรอบๆค่ะ พอสุกเหลืองแบบนี้ตักขึ้นพักไว้นะคะ อย่าทอดนานนะคะ เดี๋ยวจะขมไม่อร่อยค่ะ จากนั้นเตรียมทำน้ำซอสค่ะ มะขามเปียกเข้มข้นนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าวสองช้อนโต๊ะ น้ำเปล่าสี่ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมสองช้อนโต๊ะ เคี่ยวด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆ จนซอสของเราเริ่มข้นได้แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนำไก่ที่เราทอดไว้ลงไปคลุกค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยค่ะ จากนั้นใส่หอมเจียวลงไปค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไก่ทอดซอสมะขาม เป็นเมนูที่ทำง่ายอร่อยด้วยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ